สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ RF OK ค่ะ ก็อย่างที่เห็นก็จะมีแขกรับเชิญวันนี้ค่ะ พี่โจ๊ก เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมโจ๊กจากชมรมผู้นิยมงูสีและงูสวยงามแห่งประเทศไทยนะครับ หรือที่เรียกย่อๆว่า TCC ครับ
ก็อย่างที่เห็นวันนี้เรามีงูคอร์นมาเยอะมาก แล้วก็หน้าหนาวก็มาด้วยเหมือนกันค่ะ
Corn snake ครับ
เราอยากจะให้พี่โจ๊กช่วยแนะนำวิธีเพาะงูคอร์นหน่อยค่ะ
งูคอร์นนะครับจริงงู corn snake เนี่ยสามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย แต่ว่าตามธรรมชาติแล้วงู corn snake จะผสมในช่วงที่ออกจากฤดูหนาว
ต้องหลังฤดูหนาวนะคะ
หลังฤดูหนาวครับพอเริ่มออกฤดูหนาวปุ๊บเขาก็จะเริ่มผสมพันธุ์
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วเขาจะมีอาการเป็นพิเศษไหมว่าเนี่ยตอนนี้พร้อมแล้วที่จะผสม
เวลางูพร้อมที่จะผสมนะครับ
ค่ะ
อันแรกเลยสังเกตเลยคือเขาจะกินน้อยลง นะครับ
อืม
โดยเฉพาะในตัวผู้เนี่ยตัวผู้เนี่ยเวลาติดสัดนะครับ งูติดสัดจะกินน้อยลงมากๆ แล้วก็มีพฤติกรรมตัวจะกระตุก
อืม
คืออาการที่เขาแบบเวลาสิงตัวเมียเนี่ย
ค่ะ
ตัวเขาจะกระตุกไปข้างหน้าแล้วก็หยุด จึ๊บจึ๊บ
ตัวเมียเป็นเหมือนกันไหมคะ
เป็นทั้งผู้ทั้งเมียครับ แต่ตัวผู้เนี่ยอารมณ์รุนแรงกว่าตัวเมีย
ค่ะค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ตัวเมียบางทีไม่ได้ไม่ได้ไปกระตุ้นเขาก็จะไม่มีอาการ แต่ว่าตัวผู้เนี่ยบางครั้งได้กลิ่นตัวเมียแล้วได้กลิ่นใหม่ๆมาปุ๊บเขาจะแสดงอาการออกเลย
อือฮึ
ครับ
ค่ะ พี่โจ๊กมีวิธีเลือกพ่อแม่พันธุ์ไหมคะว่าตัวไหนพร้อมที่จะผสมอะค่ะ
คืองูคอร์นตามธรรมชาติเนี่ยตัวผู้อายุสองปีถึงจะพร้อมผสมพันธุ์ได้ ตัวเมียอายุสามปีถึงจะพร้อมผสมพันธุ์ได้ แต่ว่าภูมิอากาศของบ้านเราบ้านเราเนี่ย มันร้อนงั้นทำให้งูพัฒนาการเร็วขึ้น
อืม อ๋อค่ะ
ครับ การพร้อมผสมพันธุ์ของงูบ้านเราจะเร็วกว่าทางประเทศต้นกำเนิดเนาะ
ค่ะ
งั้นตัวผู้เนี่ย อาจจะมีบางคนเคยได้ผสมได้ตั้งแต่เจ็ดแปดเดือน
เจ็ดแปดเดือนก็ได้แล้ว
แต่แต่ใช่แต่ปกติก็ปีขึ้นไปครับ
อือฮึ ค่ะ
ปีขึ้นไปก็คือผ่านหนาวไปถึงหนึ่งหนาวอ่าครับ
อืม
แล้วก็ส่วนตัวเมียถ้าเราเลี้ยงได้โตเร็ว แล้วก็ สุขภาพก็ดีเนี่ยประมาณสองปีก็มีโอกาสที่จะให้ไข่ได้
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องมีเกณฑ์ที่เข้ามาร่วมด้วยคือน้ำหนักต้องเยอะมากพอสมควรครับ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะสำหรับงูคอน
เริ่มต้นขั้นต่ำควรจะสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับขั้นต่ำนะครับ
ค่ะ
แต่ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ งูอายุน้อยเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงถ้าถ้าถ้าเกิดผสมที่อายุสองปีเนี่ยอาจจะมี โอกาสที่งูไข่ไม่ออกได้ครับ
คือติดอยู่ข้างในท้อง
ไข่เต็มใช่ครับ เพราะว่าบางทีน้ำหนักถึงแต่ว่า ความพร้อมของอวัยวะในร่างกายเนี่ยยังไม่เต็มที่
แล้วพี่โจ๊กมีทริคอะไรเกี่ยวกับการผสมงูคอนไหมคะ ข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆอะค่ะ
หลักๆเท่าที่เจอกันบ่อยๆนะครับ คือตัวผู้บางตัวไม่ยอมผสมพันธุ์เราก็จะกระตุ้นนะครับเราใช้วิธีกระตุ้นด้วยกันอาจจะใช้ตัวเมีย ที่พร้อมผสมพันธุ์แล้วไปไว้ใกล้ๆหรือว่าอาจจะเอามากระตุ้นเอาตัวผู้ตัวที่ไม่ยอมผสมเนี่ย ไว้ไว้กับตัวเมียที่พร้อมแล้ว
อือฮึ
อย่าลืมว่าตัวเมียที่พร้อมแล้วต้องกระตุก
ค่ะ
พอกระตุกปุ๊บตัวผู้ได้ได้พฤติกรรมอย่างนี้ปุ๊บเขาก็จะ ถูกกระตุ้นให้ให้อยากผสมพันธุ์มากขึ้นถ้ายังอีก
ค่ะ
เอาตัวผู้ตัวนั้นแหละ
ค่ะ
ใส่กับตัวเมียที่พร้อมผสมพันธุ์แล้วแล้วหาตัวผู้ที่เล็กกว่าต้องเล็กกว่านะครับใส่เข้าไปด้วยกัน จะเกิดการแข่งแย่งกันมันจะกระตุ้นให้งูเนี่ยอยากผสมพันธุ์มากขึ้นเพราะตามธรรมชาติปุ๊บเขาเขาจะต้องแย่งกันก่อนถึงจะได้ผสมพันธุ์
ได้ใช่ค่ะ
แต่ว่าสำคัญเลยนะครับตัวที่เอาไปกระตุ้นอย่าใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าแทนถ้าใหญ่กว่าแทนที่จะได้กระตุ้นเนี่ยอาจจะโดนข่มแทนเป็นพฤติกรรมอาจจะยิ่งไปกันใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเห็นว่าตัวผู้เนี่ยผสมติดกับตัวเมียแล้วเนี่ยเราควรจะทิ้งเขาไว้นานแค่ไหนอะคะ
ตามปกติงูคอนนี่เป็นงูงูไวไฟนะครับปืนไวด้วยเพราะฉะนั้นการผสมพันธุ์เขาอยู่ประมาณสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ไม่นานเพราะฉะนั้นพอเห็นผสมเสร็จปุ๊บ เรารอได้เลยถ้าเจ้าของขี้เกียจแยกปล่อยด้วยกันได้เขาก็สามารถที่จะผสมพันธุ์ซ้ำเองได้ครับแต่ว่าข้อเสียคือถ้าอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ย มันจะเกิดความเคยชิน เพราะฉะนั้นจะนิยมแยกออกมาปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่
แล้วช่วงผสมนี้ควรจะให้อาหารไหมคะสำหรับตัวเมียและตัวผู้อะค่ะ
ตัวเมียเนี่ย สามารถกินได้ตามปกติแต่ว่าช่วงที่กินใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปผสมนะครับ ช่วงที่งูผสมพันธุ์เนี่ย เขาจะเกร็งตัวตลอดเวลาในช่วงกระตุกเนี่ย งูเขาจะอ้วกออกมาได้นี่ก็จะเป็นอันตรายกับคอเขา
ค่ะค่ะ
ครับ
ส่วนตัวผู้ก็จะมีโอกาสหยุดกินนะคะ
ตัวตัวผู้ใช่ตัวผู้ตัวผู้ ส่วนใหญ่แล้วจะกินน้อยลงจนถึงบางตัวไม่ยอมกินเลย
อืมค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าเกิดอยู่ในช่วงผสมพันธุ์ก็ไม่ต้องกังวลมากถ้าตัวผู้ที่บ้านหยุดกิน
ใช่ก็คือเป็นเรื่องปกติครับ
ฟาร์มพี่โจ๊กใช้ตัวผู้กี่ตัวและกี่ครั้งอะคะต่อการผสม
ในการผสมหนึ่งครั้งต่อแม่หนึ่งตัวนะครับ
ค่ะ
อ่าจริงๆเราสามารถใช้ตัวผู้ได้หลายตัวแต่อย่างอย่างที่ที่ฟาร์มที่เชียงใหม่เนี่ยตอนนี้ผมใช้หลักๆเลย หนึ่งพ่อหนึ่งตัวกับแม่หนึ่งตัวแล้วก็ ต่อครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้สามถึงสี่ต่อแม่ต่อแม่ท้องหนึ่งเนี่ยจะใช้ตัวผู้ผสมสามถึงสี่ครั้ง
ค่ะ เหตุผลที่เราใช้ตัวผู้แค่หนึ่งตัวก็เพราะว่าจะได้ควบคุมเรื่องสีใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือต้องการให้ลูกได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้
ก็คือว่างูคอนเขาสีเขาเยอะมากเราจะได้รู้ว่าออกเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับงูคอนมีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามีเยอะมากแล้วก็ลวดลาย ลวดมอสเล่สไตรท์เทสลาแล้วก็ยังมีพวกลายที่เป็นลายคัดพิเศษอีกต่างหากฉะนั้นทุกสีทุกลายมารวมกันแล้วคูณกันออกมาเนี่ยนับไม่ถ้วนครับฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องเข้าไปศึกษาดูว่ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะพี่โจ๊กเรามีงูตัวอย่างมาสี่ตัวค่ะเดี๋ยวพี่โจ๊กช่วยแนะนำลวดลายกับสีของเขาให้หน่อยค่ะ
ครับได้เลยครับ
ตัวนี้เป็นมอสอะไรอะคะ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นอันตราเมลครับอันตราเมลถ้าโตขึ้นเนี่ยสีคล้ายไฮโปมากแต่ว่าความต่างของของอันตราเมลกับไฮโปเนี่ยคือสีตาสีตาของของอันตราเมลเนี่ยจะใสกว่าไฮโปนะครับจริงๆจริงๆอันตราเมลเนี่ยมันมันเกิดจาก
ค่ะ ค่ะ
ยีนของตัวอะเมลที่เป็นตาแดงแต่ว่าเกิดการ
ค่ะ
กลายพันธุ์จากงูลูกผสมมาทำให้เกิดลักษณะที่ทำให้มีสีดำทำงานด้วย
อืม
นั้นลักษณะมันจะไปคล้ายกับไฮโปซึ่งสีดำทำงานได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
แต่ความต่างของสีตาเนี่ยจะค่อนข้างชัดครับ
แล้วถ้าอย่างเป็นตัวที่สองเนี่ยค่ะสีแดงๆอยู่เนี่ยค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นงูยอดฮิตครับ Amel Stripe Amel ก็คือตาแดงนะครับ Amel ยีนสีดำจะไม่ทำงาน แล้วก็ลายเป็นลายยาว ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างสวยมากครับ สีสันสดใสมาก อย่างตัวนี้เป็นอีกอีกสีหนึ่ง ตัวนี้ถ้าคนรู้จักยีนสีจะรู้ว่ามันมาจากยีนสีดำแต่ว่า
จากยีนสีดำเหรอคะ
เพิ่ม ใช่ตัวนี้เป็น Ghost ครับ Ghost นี่เกิดจากอา Hypo กับ Anari รวมกัน Anari เป็นสีดำแต่ Hypo เนี่ยทำให้สีส้มสีแดงเนี่ยทำงานเด่นชัดขึ้น
ตัวสุดท้ายสีขาวนี่คือ morph อะไรคะ
อ๋อสีขาวนี่เป็น morph snow ครับ แต่ตัวนี้เป็น snow ลาย motley นะครับ
มอสเล่ก็คือกลมๆใช่ไหม
เป็นลายพิเศษลายกลมๆ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ motley ธรรมดาอีก เพราะว่าปกติ
อืม
motley จะเป็นลายกลมๆ แต่ตัวเนี้ยเป็นกลมๆปุ๊บแล้วก็มีความเรียกว่าอะไรเฉดสีที่มันต่างชัดขึ้นตัวเนี้ยลายก็จะเป็นดวงกลมๆเหมือนลายของลวดลายของพายุนั้นก็เลยเรียกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เฮอริเคน motley
อืมค่ะสโนว์หิมะสีขาวนั่นเอง
ใช่ครับ
ค่ะเก็บก่อน ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่โจ๊กจาก TCC มากค่ะที่ว่ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการผสมงูคอนค่ะ ก็ทาง ไอ เอฟ ก็จะมีหมวกมาให้พี่โจ๊กด้วยค่ะ ก็นี่ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็มีเสื้อให้พี่มดด้วยแล้วก็ลูกสาวที่เชียงใหม่สองคนค่ะใส่นะคะ
นี่ขอใส่ดู โอเคอืม รอมานาน